สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับดอกมะลิหอมนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ดอกมะลิหอมนะคะ แต่วันนี้เราจะพับเป็น สีส้มโอรสนะคะ ใช้ริบบิ้น4เส้นนะคะ เป็นริบบิ้นของตาละคังค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ เราใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีลูกปัดค่ะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้น4เส้นความยาว46เซนนะคะ ใช้พับลงแบบนี้ค่ะ แล้วกดริบบิ้นให้อยู่ทรง เสร็จแล้วใช้1เส้นตั้งไว้ เส้นที่2คล้องทับค่ะ ใช้ริบบิ้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่4เสียบเข้าเส้นที่1ค่ะ ดึงกระชับแบบนี้ค่ะ ใส่เหรียญค่ะ พับปิด เอาด้านล่างขึ้น พับมาทางขวาค่ะ เอาด้านขวาเสียบลงตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วหงายขึ้นค่ะ พับไปทางซ้ายค่ะ เอาด้านล่างพับขึ้น พับมาด้านขวาค่ะ เอาด้านขวาเสียบลงตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วหงายขึ้นค่ะ เส้นที่ยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้ว เราบิดมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วบิดอีกรอบหนึ่งแบบนี้ค่ะ ลูดมาแล้วก็เสียบ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ บิดด้านหลัง แล้วก็บิดด้านหลังรอบหนึ่งค่ะ เส้นต่อไปบิดด้านหลัง แล้วก็บิดด้านหลังรอบหนึ่งค่ะ เส้นสุดท้ายดูอีกครั้งนะคะ บิดมาด้านหลัง บิดอีกรอบหนึ่งค่ะ ลูดไป โค้งกลับมาสอด ลักษณะกลีบจะอยู่แบบนี้ค่ะ ทั้ง4มุมเสร็จแล้วเรียบร้อย เส้นยาวจะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเริ่มที่เส้นนี้ก่อนค่ะ แล้วให้เราหมุนไปทางซ้ายค่ะ ให้ได้กลมๆแบบนี้ค่ะ เราใช้นิ้วกดไว้ แล้วลูดขึ้นไปหงายขึ้น เสียบเข้าที่รูค่ะ ยกขึ้นไปค่ะ แล้วโค้งลง โค้งลงแล้วเสียบที่ช่องค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ตลอดนะคะ จะได้ไม่ลื่น เราก็จัดกลีบให้อยู่ทรงแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไป ดึงริบบิ้นให้ชิดก่อนค่ะ แล้วหมุนไปทางซ้าย ให้ได้เป็นกลมแบบนี้ค่ะ กดไว้นะคะ ลูดโค้งขึ้นไปค่ะ แล้วเสียบเข้ารูค่ะ ดึงขึ้น โค้งลง แล้วเสียบที่ใต้เส้นนะคะ จัดกลีบค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เส้นต่อมาดึงให้กระชับตรงนี้ แล้วหมุนไปทางซ้าย กดไว้ให้ได้รูโป่งๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราโค้งขึ้นหงาย สอดเข้ารู ดึงขึ้นตรงๆ โค้งลงค่ะ เสียบใต้เส้น เส้นสุดท้ายดึงให้กระชับ เสร็จแล้วโค้งไปทางซ้าย กดไว้ ให้เป็นรูแบบนี้ค่ะ แล้วโค้งขึ้น สอดเข้ารูค่ะ ดึงขึ้นไปตรงๆ โค้งลงค่ะ แล้วเสียบ จัดกลีบให้เข้าล็อก เสร็จแล้วเริ่มที่เส้นยาวนะคะ ให้เราหมุนไปทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วกดไว้ แล้วบิดมาข้างหน้า แล้วสอดใต้กลีบค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้กลีบแบบนี้ เส้นต่อไปดูอีกครั้งค่ะ หมุนมาทางซ้าย ให้เป็นแหลมๆนะคะ กดไว้ แล้วบิดมาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เสียบนะคะ เส้นต่อไป หมุนไปทางซ้าย กดไว้ค่ะ บิดมาด้านหน้า เสียบใต้กลีบนะคะ กลีบจะได้แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายดูอีกครั้งค่ะ หมุนไปทางซ้าย ให้ได้แหลมๆกดไว้ค่ะ แล้วบิดมาด้านหน้า แล้วเสียบ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราตัดนะคะ ตัดริบบิ้นที่เหลือค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่เกสรตรงกลางนะคะ เราจะใส่กาวไปนิดนึงค่ะ ใส่ลูกปัดวางไปที่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นดอกสีส้มโอรสนะคะ เป็นดอกมะลิหอมนะคะ ทำตามได้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ